ไม่ใช่ เอสเค
โอเคครับ
เอช
เอส เค เจ งานนอก ที่เห็นอะไรของเขาวะงานจีนรอบเนี้ยเขาไม่ได้อัดถุงมาเพราะเขาบอกว่าการสภาพของผ้าเนี่ยเสียหายเขาเลยทำงานถุงมาแบบนี้ทั้งหมด
ใช่ ไม่ต้อง
ยี่สิบกิโลเดี๋ยวหนูจะตัดให้ดูพร้อมกันเลยว่ามันออกแบบไหนเนาะ
นี่ ดึงให้ดูเลย
เท่าไหร่คะกี่กิโล
ยี่สิบโลอันนี้
ตัวนี้ยี่สิบโลค่ะ
เปิดเลยตัดเลยนะ นี่
กี่บาทอะไหนราคาอันใหม่อะ
ใส่สมอง เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวเส้นก่อนเดี๋ยวคุยกัน
ตัดเลยนะไม่ต้องรอพี่
เดี๋ยวคุยกัน เท่าไหร่พี่
ไม่ต้องรอราคาอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ
โอ้ยสีสวยมากสีม่วง
สองพันบาทตัวรีวิวพันแปดจ้ะ
ลูกค้าไปเที่ยวปะ
ตัวรีวิวหนึ่งพันแปดร้อยบาท
เดี๋ยวขอ
ใส่นี้นะลูก
เดี๋ยวขอพรุ่งนี้ไปทำพาสปอร์ตสีแดงก่อนได้ปะ
ใส่ใส่ก็หนาวเลยอะ
ตัวรีวิวหนึ่งพันแปดร้อยบาท
เห็นเราโอ้ยลูกค้าโคตรใหม่เลยดูคอก่อน
คือเขาใส่ถุงถนอมผ้ามาให้เพราะว่า
ดูคอก่อนนี่
เขาไม่อยากให้ผ้ามันเสียเนาะอยากให้คงความฟูฟ่องของความเป็นขนเป็ด
เมื่อกี้พี่เปิดไมค์ใช่ไหม
โอ้ยหนาวกันทุกคนเลยลูกค้าดูดิ นี่ข้างหลังนี่หนาวกันหมดเลย
พี่ ขอหยุด
อะไรวะ
ขอหยุดพรุ่งนี้ไปทำพาสปอร์ตสีแดงก่อน
ใส่ก็ตัวใหญ่ขึ้นอ่ะ
ทำพาสปอร์ตจะไปญี่ปุ่นแล้วหรอไปพาไปจีนไปดูดูงานดีกว่า
ใช่
นี่ลูกค้าดู
อืมไปช่วย
นี่หนูหยิบมาสี่ตัวแล้วหนาวกันหมดเลยทุกคน
หนาว หนาว หนาว
ตอนนี้ทุกคนในร้านหนาวกันหมด
หนาวหมดเลยลูกค้าสวยมากโคตรมุมเลย
ลูกค้าอ้าวดู คือ ไม่เห็นของก่อนลูกค้าเลยจริง
เฮ้ยจุกกระเป๋าก่อนจุกกระเป๋าก่อนเฮ้ย
อันนี้ไม่เห็นของจริงเลย
ๆไม่เห็นจริงๆเพราะว่าถุงทึบมากห้ามบอกว่าเห็นก่อนนะไม่เห็น
<laughs>
เฮ้ย
ก่อน
มาแล้วลูกอมกินด้วยเลย
พี่ต้องรับโทรศัพท์ลูกค้าก่อน
เฮ้ยใส่หุ่นด้วยใส่หุ่นด้วย
อ่ะ ให้ดูผ้า
โคตรใหม่เลยลูกค้าพูดเรื่องจริง นี่
คือเป็นก้อนขนมก้อนขนมปังเลยนะ
โคตรใหม่ ไม่เคยเจอเลยเนี่ย
คือจะบอกว่าอะไรรู้ว่า
ม ไม่ใช่ลิ้นอ่ะพี่
สวยกว่าทุกล็อตที่ผ่าน
มิชลินจ้ะเขาไม่อัดมานะเดี๋ยวมันจะเสีย
สวยกว่าทุกล็อตที่ผ่านมาเออสมกับที่เขาว่าเพราะว่าอะไรรู้ว่าเขาไม่อัดก้อนมาให้เพราะว่า
ถ้า ถ้าเขาอัดมาเต็มที่มันจะแบนหมดเลยอย่างนี้เลยอ่าอันนี้เขาแบบทำแบบ
กลัวความเป็นก้อนอ่ะ เอ อ
จริงตอนนี้
ฟูๆเลย
แล้วทรงสั้นแบบสไตล์ที่เขาเล่นกันอยู่ตอนนี้เลยนะ
ใส่ญี่ปุ่น
สวย
สวยมากที่นี่
อ๋อแฟชั่นญี่ปุ่นตอนนี้มีอยู่ปะ
สวยมาก
มีครับ
เดทใช่ปะ
เสื้อเสื้อแฟชั่น
มีมีพี่
อุ้ยพี่โชว์แล้วก็ดูสิ
มีหลายลูกเลยครับ
เป็นเสื้อคอตตอนนะ
คอตตอนนี่
จ้า
มีครับลูกค้า
พี่ดูสิ
แล้วมึงใครที่ทำไม
ดูสิมันสวยมาก สองพัน ตัวรีวิวพันแปดยี่สิบโล
ใช่เมื่อ
เดี๋ยวหนูนับจำนวนให้
เอ้า
จำนวนครึ่งนึงจากคราวที่แล้วอะ
อันนี้พี่โชว์ยังเนี่ย
อะไรอะ โชว์แล้ว
อ่ะ สีสวยมาก
อะไรกัน ดูลูกค้าดูแล้วใหม่มากๆเลยฉันฉันเครียดมากล็อตนี้ฉันเครียดมากงานสวยฉันเครียด
ไม่ทุกงานจริงๆจ้า โคตร
ล็อตนี้ฉันสวยเครียดมาก
อยากไปเที่ยวแล้วอ่ะ
เนี่ย
เห็นแล้ว
ดำล้วนด้วย
เดี๋ยวไม่ต้องรีบใส่เพราะว่าค่าว่าสวยเยอะ อ้าวดูข้างหลัง ลูกค้า ลูกน้องหนูหนาวเหน็บไปเรียบร้อย
หนาวหนาวหนาวพี่ผมหาอยู่ใส่ไม่มีใส่บุมเลยเนี่ยลูกค้า
หนาวมากเลยนี่ เฮ้ยทำไม ดูดูดูสีแม่เจ้าโอ้
เสียดายมากเลยไม่มีใส่บุมเลย
เดทญี่ปุ่นมีอยู่ไหมครับ
มีค่ะ
มี
เดชีฟองญี่ปุ่นสามพันห้ามี
เด็ก แคปตันก็มีชิฟองก็มีพี่
แล้วดู ความหนาความนวลความอ้วน
ประมาณกี่ตัวครับ
จ๋า
เจ๊เจ๊
เด็ก
ประมาณร้อยสี่สิบค่ะ
ประมาณร้อย
โอ๊ยแล้วออกทรงสั้นสไตล์เกาหลีนะเพราะว่างานจีนเขาทำแฟชั่นให้เกาหลีอยู่ด้วย
ใช่
ว้ายเธอ
โอ้ยไม่ใช่ลิ้นแน่นๆเลยอะ
ให้พี่จูดิ
กามแน่นๆ เดี๋ยว
เป็นค่ะ
สวยมาก นี่
ไปยุ่งเลย
โคตรสวยเลย
เออโคตรสวยเลยลูกค้า
นุ่มมากครับป่ะนอนป่ะ
แล้วคือเป็นก้อนเป็นก้อนขนมปังแบบเนี้ยอ้วนๆ
เอาสครับมาดิ แม่งนอนหลับเลย
ไม่ต้องแย่งกันนะลูกค้า
อุ้ย อันนี้ของพี่อันนี้ของพี่อันนี้ใส่อันนี้ใส่พี่เลยใช่เลย
สวยมาก สวยมาก จริงๆใหม่มากสวยมากจริงๆกว่าที่ผ่านมา
เนี่ยเราแขนยาวอ่ะมันยากตัวยาวก็ยาก
ใส่ก็ไม่ร้อนไม่ร้อนด้วยนะข้างใน
ไม่ร้อนไม่หนาวเพราะว่ามันกักเก็บความเย็นเอาไว้ไม่ให้ออกและกักเก็บความร้อนเอาไว้ไม่ให้เข้าแต่พูดเลยวะ พี่มันสวยมากเลยทำไงดีอ่ะ
ลูกค้าไม่คิดหวัง เท่าไหร่ครับพี่ ฮะ เดี๋ยวช่วยช่วย
คือแล้วมันเป็นทรงอะไรรู้ว่าลูกค้าเห็นไหม ลูกค้าเออสังเกตไหมว่ามันเป็นทรงสั้นแบบที่พี่เขาตามหา
ประมาณกี่ตัวคะ
ยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวหนูนับให้
ของไม่
ข้างในอ่ะบางตัวถ้าลูกค้าปล่อยไอตัวจ้ำออกมาอย่างเงี้ยมันก็ มันก็จะยาวเนาะแต่พวกนี้มันจำได้
พี่จอย พี่จอยรับรีวิวหนึ่งพันแปดร้อย
จำได้กันลมเข้าพี่จอยขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
ค่ะ
ับเพลงเฮงรวยรวยพี่ไม่
บ
พี่จอยมันสวยมากเลยอะทำไงเนี่ย
ผิดหวัง
พี่ลุงที่ว่าไม่ทันนะครับ
พี่รู้ที่ว่าไม่ทันจ้ะ
มีมีมีพี่มี มีมีถึงยี่สิบอ่ะ
อ่ะยังยังมีลูกใหม่อยู่นะพี่ลุงที่ว่ารีบทักนะครับไม่แน่ใจว่าหมดหรือยัง
ยัง
สองพันเองพี่เดี๋ยวหนูนับจำนวนเราดูดิ
เท่าไหร่นะ
สองพัน
สองวัน
ไอ้ไปบอกสามพันห้า
เออสองพันเอง
มันอาท่าไม่สู
สามพันห้าราคาเก่าเองดูของใหม่พี่ยัง พี่ขายสองพัน ขายแบบเอาให้ฟ้าสะเทือนไปเลยล็อตนี้ฉันต้องเกิด เพราะว่าฉันปิดกั้นมา
แล้วสินค้าเพิ่งเข้ามาด้วยนะลูกค้า
ล็อตนี้ฉันต้องเกิดสินค้าเพิ่งลงเมื่อวานเลยลูกค้า
อันนี้เป็นแป้ง เป็นแป้งแป้งคุณคุณวะ
แป้ง เป็นแป้ง
เนี่ยเป็นเป็นแป้งนะลูกค้าปัดออก
พี่อยากเปิดประเด็นดิ
ไม่ใช่มันเลอะแป้งเนี่ย
เป็นแป้ง สรุปมันใช่แป้งไหมพี่โต้ง
แป้ง <laughs> เป็นแป้ง
สรุปเป็นแป้งเหรอหกร้อยห้าสิบเก้าหยวน
เราอย่าไปยุ่งกับเขาทำไมเราอย่าไปยุ่งกับเขาสิคะ
ใครเปิดประเด็นก่อนเนี่ย
ไม่ใช่มันเลอะแป้ง
พอ keyword นี้มานี่คิดดีไม่ได้เลยอุ๊ย ใช่ป่ะ
ต้องดูไปก่อน
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
ของผมของผม
ไม่ใช่หรือเปล่า ใช่ป่ะ
เออแต่มันไม่ค่อย
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่มีที่จับ
ทำไมมันใหม่อยู่
เอ้าโอ้สิบสิบไม่เสียด้วยนะลูกค้าดูดิ
พี่ลุงที่ว่าบอกน่าจะไม่เกินยี่สิบ
อายุหนู
<laughs>
อายุหนูหรือเปล่า
สนใจค่ะ
มาเลยจ้าไม่ผิดหวังครับ
สนใจทักแชทเลยจ้ะ พิมพ์รับหนึ่งได้เลยนะคะรับแชทเลยจ้ะ
ไม่เคยให้ผิดหวังเลยเนี่ย
สวยจริงครับลูกค้ากระสอบนี้
เมื่อเช้าลูกค้าบอกว่า
เนี่ยผมผมยังตัวใหญ่ผมยังใส่ได้เลยอ่ะ
เอาอะไรมาก็ได้ สวยทุกอย่าง
กระโปรงมีไหมคะ
กระโปรงมีสิกระโปรงอะไรจ๊ะ อันนี้สีสีมันเสื้อสวย
เฮ้ย อะไร
เด็ดเด็กหมดหรือยังคะเด็ด
ไม่รู้อ่านไม่ออก
เด็กหมดแล้วจ้ะพี่จ๋า
เด็ก
โคตรสวยเลยสีชมพูเนี่ยไอ้ไฟชมพู
เฮ้ยนี่คือพี่จ๋าหนูใส่ แหวนทุกตัวใส่หุ่นทุกตัวหนูกำลังงงมาก
แต่มันไม่ค่อยไม่ร้อนนะลูกค้า ทางในใส่ไม่ร้อนนะ
กระโปรงชีฟองมีไหมคะ
กระโปรงชีฟองมีจ้ะพี่ดูหนูสิหนูสวยจังเลยอ่ะ
หนูไม่เอาอะไรมาใส่บุญไหนตู้
เดี๋ยวจะรูดซิปให้ดูด้วยว่าซิปตายเปล่า
ตัวนี้ได้ค่ากระสอบแล้ว
เออตัวนี้ได้ค่ากระสอบอ่ะ
อะไรก็ได้เราต้องคนชอบ
ใส่ไงวะ ทำไมมันมีซิปสองอันน่ะหัวหางอ่ะ
ไม่รู้
ลูกค้าทำไมมันมีซิปสองอันน่ะ
มันเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
ทำโง่อีกแล้ว ทำโง่ให้อาย เสร็จยังเอามาโชว์ลูกค้าที่เราตัวมา เอาหุ่นมา ลูกค้าและลูกน้องหนูใส่หนาวทุกคนเลยลูกค้าเห็นไหม
หนาวดิ ดูซิก่อนลูกค้าดูหน่อย
เออใกล้เคียงอ่ะ
นี่
พี่ลุงชีวาบอกมีไม่น่าจะเกินยี่สิบตัว
อ่ะ เดี๋ยวนับพาลูกค้า
เฮ้ย
ใกล้ใกล้เคียงอยู่นะพี่ลุงชีวา
นับเลยเอาหุ่นไปให้ลูกค้าดู
นับตอนไหนนับตอนหน้าเลยอ่ะ
เอาลงหุ่นมาพี่หุ่นไปลูกค้าดู
ดูซิปก่อนดูซิปก่อน นี่ซิปยังตึงอะครับ
เดี๋ยวให้น้องเอาโชว์พี่ทุกตัวเลยนะช้าช้า ช้าๆเลยนะ อ่ะไปโชว์ฝุ่นไป พี่แล้วคือ ฉันชอบงานสีสีดำมาก
เปิดอีกไหมคะงานนี้
ไม่ได้เปิดแล้วจ้ะ
ท้าเอฟได้เลย
วันนี้เดี๋ยวให้น้องๆอ่ะไล่หอกของแล้วเพราะว่ายอดไหลกันทั้งวันเลยตั้งแต่วัน
มียืดดำไหมคะ
ยืดดำหมดแล้วพี่
หมดแล้วจ้า
ปิดซองตอนนี้ถ้ามันหลุดซองเดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีนะ
เอาออกเลย
เดทดำมีอยู่ไหมคะ
เดทดำหมดจ้ารอตู้หน้าเลยเดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีตอนโรงงานทำเสร็จ
หมด เหลือเด็ดซีไอเด็ดซี
เปิดกระโปรงชีฟองไหมคะ
ไอเด็ดสี
กระโปรงชีฟองไม่ได้เปิด โอ้ยหนัก พี่สวยมาก สวยมาก
นี่มีตีนตุ๊กแกด้วยนะ
หนักอะเนี่ย
จริงๆมีตีนตุ๊กแกเนี่ยนี่ เห็นนะ แล้วก็แปะใหม่
อ่ะไป
นี่
โชว์ลูกค้าครบทุกตัวเลยพี่สวยจังเลยอันนี้โสภามันถอดออกมาลูกค้าเห็นไหมลูก
ที่ใส่คือลูกค้าด้วยนะคะ
เอา
ที่ใส่กันนะคะ <laughs>
นี่ของผมมาจากบ้านเมื่อกี้เนี่ย ไม่ให้นะ จะไปให้ญี่ปุ่น
ขอตัวนี้ตัวนึงแล้วคือทุกคนพี่สังเกตไหม
เว้ยนี่สวยป่ะ
ไม่ถอดกันเลยนะเพราะไม่รู้สึกว่าร้อน
ไม่ร้อนพี่
แม่งเสื้อหนาวจริงปะวะ
เหมือนมันเก็บความร้อนอยู่ข้างในอ่ะ
ไม่มันเสื้อหนาวจริงหรือเปล่า
ไอ้เก็บความเย็นอยู่ข้างใน
อ่ะลูกค้าขาใครรับอีกตัวนี้มันจะเป็น
เขาเอา
ใส่ก็พอดีเลยอ่ะ
ถุงเขียวทึบซึ่งมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะสามารถจัดส่งได้เลยตัวนี้ค่าส่งน่าจะถูกกว่าด้วยซ้ำ
นี่ อ่า กระสอบนี้นะลูกค้าเนี่ยกระสอบเคี่ยว
ใช่เป็นกระสอบเขียวทึบไม่เห็นแต่เขาเขียนรหัสภาษาจีนไว้ให้นะทางโรงงานอะ
ดีมันไม่อัดแล้วไม่ต้องเสียทรงเลยนะ
มันไม่เขาไม่บิดมาให้อ่ะ
รหัส J J K
เจ
เขาไม่อัด
อืม
เค เอช หรอ
J K X
เขาบอกว่าโรงงานบอกว่ารอบนี้จะไม่อัดก้อนเพราะว่าอยากให้แบบคงคุณภาพไว้เนาะอะ
กลัวมันแข็ง
ลูกค้าค่ะ
แล้วก็ไปต้องไปทำใหม่
อ่ะใครรับอีกแจ้งได้เลยสำหรับวันนี้ พอก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ต่อเดี๋ยวหนูเอางานดีๆมาไลฟ์สดให้พี่ดูนะ
เดี๋ยวนี่ยัง สวย
ขอบคุณค่ะ